เจ้ารีแบนครับ สภาพยังสมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับ อายุ2 ปีนะครับ ครับจ่ายลูกมีผลงานนะครับ ลูกเขานะครับ ออกชน นะครับ แผลคมนะครับ อันกับหน่อยทุกตัวนะครับ ตัวนี้ ก็ มีติดมัดจำไป1ตัวนะครับ เจ้าหงทองนะครับ ก็ ชนะอันกับหน่อยนะครับ 44,000นะครับ ตัวนี้คือพ่อพันธุ์หลักนะครับ เจ้ารีแบนนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นแม่พันธุ์หลักนะครับ แม่เจ้าหงทองนะครับ ตัวนี้เป็นลูกสาวโรเบิร์ตนะครับ ตัวนี้แม่หงทอง นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ คู่เกิด เจ้าหงทองนะครับ ตัวเมียนะครับ อยู่กับผม1ตัว นะครับ อยู่กับทีมงานอีก1ตัวนะครับ ชุดนี้มีทั้งหมด8ตัวครับ คัดผ่านทุกตัวนะครับ ตัวผู้6ตัว นะครับ ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ ตอนนี้กำลังทำเนื้อทำตัวออกชนเหมือนกัน นะครับ ครับผม สวัสดีครับ